สวัสดีทาง ช่องเดี๋ยวตั้งกล้องก่อนเด้อพี่น้องเด้อเซียนสุรินทร์เข้าสายมาแล้วมหาเฮง เข้าเต็มๆเลย
09
09นะคะออกบนด้วยนะคะแอดมินเจี๊ยบตั้งกล้องก่อน รอสักครู่พี่น้องหลายจอ
ฟันบน
ฟันบนด้วยนะคะ เดี๋ยวจะสรุปให้นะคะแต่ว่าเดี๋ยวต่อสายเอาแนวทางสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเพิ่นจะบ่ว่างพี่น้อง <laughs> อ่ะ สวัสดีนะคะสวัสดี ชัดว่าพี่น้องกล้องค่อย กล้องตัวนี้คือมั่วแต่พี่น้อง เดี๋ยวนะขออนุญาตเช็ดเลนแป๊บหนึ่งวิธีเช็ดเลน <laughs> มืดมืด นะ อ่ะ สวัสดีนะคะสวัสดีทางช่อง YouTube แล้วก็สวัสดีทางเพจ Facebook ด้วย เข้าเต็มๆเลยนะคะสำหรับเซียนสุรินทร์พี่น้อง0990โอ้90990เซียนสุรินทร์ให้ศูนย์บนนะคะวิ่งศูนย์บน เข้าซ้ายไปแล้วเดี๋ยวรอสักครู่ ค่ะสวัสดีค่ะเซียนสุรินทร์
ครับผมสวัสดีครับ
โอ้ยเข้าอีกแล้วแตกอีกแล้วแตกอีกแล้ว แม่นมากให้บนศูนย์ อาญะจะไปแตกสามตัว <laughs> โอ้หมานบ่ละทั้งคุณหมานบ่ค่ะ
อ่านอยู่แบบดู50 บาท
โอ้ เพิ่นให้ศูนย์พี่น้องให้ศูนย์บนออกบนด้วยนะแม่นบอเซียนสุรินทร์ออกบน
ครับผม
ออกบน 09
เพราะว่า ผมเน้น ล่าง74เยอะ
7 กับ
6 14
7กับ1เนาะ
ครับผม
น้องใจเอากระดาษเปล่าให้แม่หน่อยสิ ไปหากระดาษเปล่าให้หน่อยสิอยู่ตรง กระดาษเปล่ามีไหมเดี๋ยวเซียนสุรินทร์มาแล้วนี่หาตรงนั้นนะมีไหม อ้าวกระดาษ เมื่อกี้ถือมาแล้วเซียนสุรินทร์ อ่านะ
เกือบแตกทั้งบนทั้งล่าง
มาเลยมาเลย ค่ะ ค่ะโอ้เขาเต็มๆด้วยค่ะเด้อสำหรับเซียนสุรินทร์
นึกว่าแตกทั้งบนทั้งล่าง
บอกแล้ว ว่าจะเปิดแม่นอีหลีเพราะว่าเพิ่นให้74พี่น้อง เลข7เนาะมันใกล้เคียงกับเลข1แต่ว่าเพิ่นก็บ่อยากให้มันเพราะมันหลายหางเพิ่น เลยคัดให้ เข้าเต็มๆเลยนะคะสำหรับ0990วิ่ง0บน ต่องวดเด้อพี่น้องบัดนี้ อย่าเบิ่งซื่อๆอย่าพลาดเด็ดขาด <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังแรงใจให้กับผู้เพิ่นเฮ็ดสูตรให้เฮาเซียนสุรินทร์เด้อพี่น้องเด้อเพื่อสิคัดสรรออกมาไว้ต่องวดเลยนะคะ แนวทางค่ะเซียนสุรินทร์ พร้อมแล้ว
ครับผมพร้อมยังครับ
ค่ะ
บน วิ่งหนึ่งนะครับ
อันเป็นของวันที่1เนาะเป็นบ่
ครับ
1ธันวาโอ้เดือนธันวาแล้วพี่น้อง66เป็นของวันที่1นะคะแนวทางต่องวดเป็นสิให้ชุดใดมึงดีๆพี่น้องค่ะ
ครับผมบนวิ่งหนึ่งครับ
โอ้บนวิ่ง1เดี๋ยวแอดจะสรุปให้ท้ายคลิปนะคะบน วิ่ง1เอาตัวใหญ่เลยป่ะนี่สิบ่เห็นอีกแล้วสิว่าบ่เห็น
จับคู่91กับ61ครับ
อย่าเบิ่งซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อจะสิดังน้ำก้น โอ้มันกลับหลัง91กับ61มันกลับหัวตัวนี้
ครับผม
แสดงว่าเม็ดเดียว กลับหัวซื้อ
สามตัว
91ค่ะ
891กับ861
891เป็นบ่
ครับ
8 9 1 8 6 โอ้8 9 1 8 6 1ค่ะ8มาใส่หลักไว้
ล่าง วิ่ง2
ล่าง โอ้เตรียมอันเนาะมาให้เนาะ เซียนสุรินทร์ปล่อยแล้วนี่ก่อนท้ายเลยเดี๋ยวสิว่าเพิ่นเป็นเลขสูตรพี่น้อง เอาล่างวิ่ง2
ครับผม จับ คู่23กับ29
2 3โอ้คือมักแต่นอตัวนี้
กับ 29
ห้อย2 3มักน้ำเลยเด้อเดี๋ยวนี้จี๊ดเลย
อืม
<laughs> ฝากไปหาไปเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิว่าดังอีกละ
อืม ครับ
2 3กับอะไรนะคะ
29ครับ
2 9
29
2 9 หูไม่ค่อยดีปานใดพี่น้องเอ้ย
ครับผม
29 23
เกิดมัน3ตัวแตกมาหาเอง
พี่น้องเนาะ วิ่งศูนย์
วันนี้เดี๋ยวฝากตัวกัน39นะครับ
มีตัวกันนั่นเนี่ย FC ว่าเพิ่นละเสียวสั่นละเพิ่นว่า
อ่า
<laughs> ตัวกัน อะไรก่อนนะ
39
โอ้ลาง เมื่อกี้ออกแตกบน
อืม
นี่ไหนครบเราไปพี่น้อง ครบแล้วนะคะ
ครับ
เน้นอุ๊บแต่มันเน้น09ตัวนี้รอบที่แล้วนี่ป๊าดเข้าตัวเน้นด้วยตัวนี้ลืมพึ่งเหลียวมึงนี่นี่
อ่าเน้น 09
อันนี้ครับไม่เป็นหนึ่งก็จะคือยัง
เพราะว่า งวดที่แล้วผมเน้น09กับ 74ไป
ครับ
ใช่
อัด74มันออก14
โอ้ย
ไปแตกทั้งบนทั้งล่างไม่แตก
อ๋อ
โอ้วันนี้91 61ตัวเดียวกันกลับหัวเฉย
เพิ่นกลับหัว
ครับผม
ๆชอบตัวไหนเป็นพิเศษไหมครับ
แต่ วันนี้เน้นบนนี้เน้น91นะครับ
โอ้91พี่น้อง
เอาวงกลมเลยพี่น้อง เดี๋ยวสิว่าวงซ่าเส้นสุรินทร์เพิ่นสิวงต่อหัวจังสิเลย
อ่า อ่า
สูตรเพิ่น
ชุดงบน้อยเลยพี่น้องเด้อ
ครับ ล่างเน้น23
มันสิได้เก็บนำตัวนี้
อืม เอา
ตัวกันนี่ อย่า เพราะว่าตัวกัน39นี่ก็ มีลุ้นเหมือนกันนะครับวันนี้
โอ้ตัวกันก็งามคือกันที่เพิ่นว่า
ก็มีลุ้นมีลุ้นเอาเด็กหน่อยชุดพี่น้องเนาะบนเป็นบนล่างเป็นล่าง
เลขหน่อย แม่น ให้เฮงด้วยกันเนาะค่ะเนาะ
วันนี้จะ ครับวันนี้ออกวันศุกร์จะเอาให้มัน
เป็นวันศุกร์บ่ค่ะเขียนไว้สักหน่อยหนึ่งดิ
เต็ม ครับ
เขียนไว้
วันนี้เต็ม23กับ91
โอ้เต็มเต็ม23กับ91
ครับ
ไปก่อนเลยพี่น้อง
โอ้ เลขออกวันศุกร์พี่น้อง
เลขล่างนี่23นี่กับ29มัน
เลขออก
ล่างไม่ต้องกลับครับ
โอ้ไม่ต้องกลับ
ตรงๆเลยครับ
23 29ไม่ต้องกลับล่างอย่างเดียวพี่น้อง
โอ้ย ในล่างเลย
2ล่าง2จะอยู่หลัก10แต่บนจะอยู่หลักหน่วย
โอ้2 หลักสิบเลยพี่น้องเด้อ
เพื่อผู้ใดมัก
ครับผม
หาสองไว้พี่น้องบ่ต้องกลับ
โอ้แม่นแม่นแม่นพี่น้องคนแม่น
แม่นอีหลีเสียสุรินทร์
ทุกงวดด้วยเนาะเลขหลักเพิ่นยังบ่ให้หลุดพร้อม ล่างหลัก2หลัก10เน้นๆนะพี่น้องไปหยิบจับลอตเตอรี่ด่วนเลย เนาะ
ครับผม
ค่ะ ครบแล้วเนาะค่ะเซียนสุรินทร์เนาะ
ครับผม
ค่ะค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม เอาขอบคุณ เซียนเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นเพิ่นกับหมานคือกันเพิ่นว่า
มาแล้วเพิ่นให้กันเนาะ
บ่หมานจังไดเนาะนี่พี่น้องอ่ะเอ้ย
เจ้าของสุด
นี่
เจ้าของสุด เน้นๆให้เลย
ก็เป็นแตกสามตัว
สุด อ่า
ก็เป็นแตกบนแตกล่างอีก
ครับผมเลขเพิ่นเขาแทบทุกงวดพี่น้อง
เข้าแทบทุกงวดเลย
เลขวิ่งเลขหยังบ่หลุดพร้อม
แม่นมาก
เอางวดนี้23
เดี๋ยวสิว่าบ่เห็นพี่น้องนี่
อืม
วงไปแล้วนี่ นะเพิ่นวงเพิ่นมาแบบนี้เลยพี่น้องเพิ่นจะมาอย่างละสอง
ให้ตั้งแต่ต่องวด
เพิ่นให้ต่องวดแล้วก็
เนาะ
เงียบไปเพราะว่าเพิ่นจะคันนอกจากเพิ่นฝันเพิ่นก็สิ
ครับผม
ปิ้งๆมาหาแอดมินเจี๊ยบ รอบนี้ก็ได้มาเม็ดเดียวพี่น้อง
ครับ
อย่าเบิ่งซื่อๆบ่ซั่นบ่เห็นเด้คลิปบ่ดีแอดมินเจี๊ยบต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือน
ครับผมเดี๋ยวสิพลาดเดี๋ยวสิพลาดพี่น้อง
มันข่อยหาเซียนสุรินทร์บ่เห็นแอดมินเจี๊ยบหลายแล้วเห็นบ่นี่มื้อเช้าก็เห็นถามหาอยู่เซียนสุรินทร์แอดมินเจี๊ยบว่า
เออ อ่า
กดกระดิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เอา
กดไลค์กดแชร์ไปเด้อสิว่าบ่เห็น
เดี๋ยวจะว่าบ่เห็นพี่น้องเห็นหลังออกก็ได้เด้
มาแล้ว แม่น มาแล้วสำหรับแนวทางวันที่1
เนาะ
ธันวา1 ธันวานี่มาเอง
หือ
สิสิ้นปีได้บ่านี่
เอา
เอาใส่ก้อนเลยนี่เพิ่นว่า
พฤศจิกาโอ้ 1 ธันวา
พฤศจิกาธันวา เซียนสุรินทร์เพิ่นนับฮอดมือมาพุ่น
อ้าวพี่น้องเอ้ย เนาะ เลขวันศุกร์เพิ่นว่ามีสองมีสาม
แม่น เซียนเพิ่นสิหามือมาอยู่แล้วเลยว่าเป็นออกมือใดมือใดถามแม่นเจี๊ยบยังบ่รู้เนาะ
เลขประจำวันเพิ่นนั่นแหละ
แม่นเพิ่นสิเอามาคำนวณ
เพิ่นว่า เนาะ91เด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ตัวเดียวกัน
ค่ะ
1916นั่นแหละ6169อยู่หั่นเห็นบ่เลขเป็นหน่วยโต
ค่ะ ค่ะ
น่าติดตามมาก
น่าติดตามเซียนสุรินทร์
ครับ
ตัวเลขบ่หลายพี่น้อง
อืม
นี่แหละเมืองเราก็ลืมนานๆไปแอดมินเจี๊ยบลงให้หรือยังโค้งสุดท้ายเซียนสุรินทร์แต่ว่ารอบนี้แอดมินบ่ลืมดอก
อ้าว อืม
FC ที่ถามหาเดี๋ยวแอดมินเจี๊ยบก็จะลงให้อยู่
เป็นฟังเด้อ
นะคะ
นะ
ช่องไหนยังไม่เห็นนะมันหลายจอเด้อพี่น้องเด้อให้แคปเอานะคะ
ครับผม อืม
ขอบคุณแนวทางจากเซียนสุรินทร์เฮาหลายๆเพิ่นอยู่ในช่องมาหลายงวดแล้วพี่น้อง
อ่า
นะ ใครที่ติดตามอยู่ให้รวยๆเดี๋ยวไปรีบหยิบเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าเดี๋ยวดัง
เดี๋ยวติดตาม
เดี๋ยวไม่ทันเขานะคะ
อืม
2 3แอดมินกับมักน้ำเพิ่นอยู่โอ
อ่า
้ นะคะเอาแคปภาพเลยนะคะฝั่งนี้จบ ทางด้านนี้บ้างนะคะแคปภาพแคปภาพ
ครับผมเนาะตามนั้น
แนวทางเซียนสุรินทร์ค่ะ
ครับผม
เฮงปังรวยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผม เห็นไปครับพี่น้องฟังข้างนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
เอานี่พี่น้อง
ดูชัดๆค่ะ
แคปหน้าจอครับเดี๋ยวจะว่าไม่ตรง
ค่ะ
แอดมินมันนี่แหละเนาะฝากตอบพ่อแม่พี่น้อง FC ครับผมเนาะ
ค่ะ
สำหรับเซียนสุรินทร์ชุดต่องวด งบน้อยห้ามพลาดครับผม สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ